สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพณัฐ สุขครับ ชื่อเล่นชื่อปอน หลักการทรงงานที่ 10 คือ การมีส่วนร่วม ความหมายในการทรงงาน พระองค์ทรงเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายสาธารณชน ประชาชน หรือเจ้าหน้าที่ทุกระดับ ได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นสำคัญที่สุด จะต้องหัดทำให้กว้างขวาง หนักแน่น รู้จักรับฟังความคิดเห็น แม้กระทั่งความวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่นอย่างฉลาด นั้นที่แท้จริงคือการระดมสติปัญญาและประสบการณ์อันหลากหลาย มาอำนวยการปฏิบัติบริหารงานให้เป็นประสบความสำเร็จที่สมบูรณ์นั่นเอง
สวัสดีครับ ผมนายภาคภูมิ คลิปี จะมานำเสนอเรื่อง หลักการการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ส่วนรวมนั้นเป็นประโยชน์สำคัญ ที่พระองค์นำมาใช้ดูแลประสบนิกรให้มีน้ำใจกัน เช่น การร่วมมือจัดการเป็นการทำงาน มีความสำคัญอย่างยิ่ง การช่วยเหลือด้านอุทกภัยมาช่วยเหลือผู้คนให้รอดจากการน้ำท่วม ก็นั่นคือประโยชน์ส่วนรวมเหมือนกัน ประโยชน์ส่วนรวมคือพลังบริสุทธิ์ของประสบนิกรและราษฎรที่จะช่วยเกื้อหนุนประเทศชาติไทยให้รอดพ้นจากอันตรายได้ทั้งปวง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ